เอาละวะวันนี้
Match found.
เจอห้องไวเกิน เล่นตัวอะไรดีอ่ะเดี๋ยวผมเล่นเลนนะนะ
They have no idea how heartless I am.
ได้กดไป นานจริง ไม่กดเลือกสักที จะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เสียงอย่างวะ ตกใจ
Their healer is nothing. I'll burn them faster than they can mend.
อันนี้ ตอนแรกเราได้เล่นปืนนี้เลยเหรอเนี่ยปืนเนี่ยปืนที่มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าไง ซี แซด อะเหมือน ซี แซด ในนั่นนะในเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยเอ้ย
Still in sight.
สวยนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอันนี้อันนี้ใหม่จริงกูงงกูงงไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ไม่เคยเจอ
Spike planted.
ระเบิดแล้วอะชิบหายจิ้ม
Oh my God! Wow!
เอ้าเฮ้ย
One enemy remaining.
สวยครับโอ้หมดแล้ว
Satchel My ult's ready.
ตึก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 มันจะออกไปเปิดกลางเลยป่าวะจริงป่าวะเดี๋ยวตายเป็นตายครับ
Still in sight.
อุ้ยหนีแล้ว
The hunt begins! Cutting their vision.
เหลือเราเหลือสองคนแล้ว เดี๋ยวนะที่ผมแม่งทำไมกูเล่นกากอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ยัง
One enemy remaining.
ตาย
Thirty seconds left.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เกือบแล้ว เมื่อกี้คือเพื่อนมันติ๊กไง มันติ๊กบีไง
Last round before the switch.
เกือบแล้ว
Good. Keep your focus.
ตึ๊ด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  ก็คือแบบมันออฟไง
Cutting their vision.
อุ้ย ตรงไหน
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
เออ เจ็บ เจ็บหัวใจเลย ยิงโหยิงขนาดนี้กดอันติเล่นอ๋อสลับฝั่ง
Switching sides.
พอดี
Match point.
Reload him.
Reloading.
เฮ้เราบุก B ใช่ไหม B น่าจะบุกง่าย
Stealing sight.
จะบังเพื่อน อุ้ยโอ้โหกลับหลบสัญญาณไม่ทัน ใครวาร์ปมีคนเข้าวาร์ปไปคนหนึ่งอะเพื่อนตายคนหนึ่งโอเคเลยนะอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งตรงนี้น่าจะมีโซว่าสักที่เนี่ยแหละอยู่ซ้าย
Nailed them.
โอเคโซว่าตายละวางครับ
Spike planted.
Window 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 window
Parasite.
ตาย
Window one window one.
Last player standing.
อุ้ยไอ้ปืนทอง มันเอาปืนทองมา ปืนทองมันยิงนะเดียวตายไงเฮียโทษโทษกดไม่หยุดเลยเนี่ย
We win this battle, we win this war.
Get out of my way!
อู้
Cutting their vision.
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ย โอ้ย เรียบว่ะ ยังไงครับเนี่ย สวย
Attackers win.
<sighs> จบ